ข่าวดีเฮดังๆ รัฐแจกเงินเข้าบัตรประชาชนให้อีกคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนให้นะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะคะ เงินส่วนนี้นะคะจะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะ ซึ่งทางครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบแพ็กเกจเยียวยาโควิด สิบเก้า รอบใหม่นี้นะคะ โดยก็จะมีทั้งหมด สี่ โครงการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือแจกเงินให้กับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สาม โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โครงการผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ แล้วก็โครงการให้กับกลุ่มเปราะบางจากเงินเราชนะนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งที่ประชุมครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้น และก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่าน สี่ โครงการนะคะ วงเงินกว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง โครงการเติมเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ เช่น กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มผู้สูงวัย และก็กลุ่มผู้พิการที่เคยเข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ จะได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ซึ่งก็จะมีจำนวนคนที่ได้รับทั้งสิ้นประมาณ สองจุดห้า ล้านคน โดยทางรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้เดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ก็จะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะได้รับเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะใช้งบประมาณราว สามพัน ล้านบาทนะคะ เงินที่จะโอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ย้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เท่านั้นนะคะ ส่วนโครงการที่สองนะคะ นั่นก็คือโครงการเพิ่มวงเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ที่มีอยู่ประมาณ สิบสามจุดหก ล้านคน โดยให้เดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนเช่นกันนะคะ ก็จะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวมวงเงินที่แต่ละคนจะได้รับก็คือคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกันนะคะ โดยใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโครงการที่สามนะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สาม ก็จะแจกเงินให้คนละ สามพัน บาทตลอดระยะเวลาของโครงการนะคะ ก็จะได้รับเงินตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครอบคลุม สามสิบเอ็ด ล้านคน โดยใช้วงเงินรวม เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ และก็โครงการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโครงการที่สี่นะคะ นั่นก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการและใช้เงินตามเงื่อนไข ก็จะได้รับ e-voucher ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ในอัตรา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะคะ ซึ่งก็วางเป้าหมายไว้ที่ สี่ ล้านคน ใช้งบประมาณราว สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ กลุ่มผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ที่เคยได้รับเงินของโครงการเราชนะนะคะ ในรอบนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็อนุมัติแล้วนะคะ โดยให้เพิ่มอีกเดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ก็จะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ